สวัสดีครับวันนี้อยู่กับนายจริงใจอีกแล้วนะครับผม ด้านหลังของผมนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นรถ Revo ตอนเดียว 2.8 นะครับ บรรทุกนะครับ5ตันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันว่าในรถรุ่นนี้นะครับ มีอะไรติดตั้งอยู่บ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนรถตัวนี้นะครับบรรทุกทั้งหมดนะครับรับน้ำหนักทั้งหมด5ตันนะครับผมเรามีการโหลดโช้คหน้าลงให้ รอสำหรับ ที่จะขนของด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับและในส่วนแม็กหน้านะครับต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ มันการขนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมเราเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับทำไมของเราถึงแพง อย่างแรกเราใช้ของแท้ อันดับแรกเลยนะเราใช้ของแท้ ก็คือในส่วนของแม็กเนี่ยเราไม่ใช้แม็กงานจีนไม่ใช้แม็กก๊อปนะครับเราให้เป็นตัว Lenso Project D ไปเลยนะครับผมโดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเพิ่มเงินเลยตรงนี้ เราให้มาเลยก็จะเป็นแม็กหน้านะครับขอบ18นะครับพร้อมยาง235นะครับ50นะครับผม R18 นะครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของคอกนะครับผมเราใส่เป็นคอกเหล็กแซมเลสให้นะครับลูกค้านะครับสามารถเลือกขนาดความสูงได้ตั้งแต่เมตร30นะครับ เมตร35เมตร40เมตร45เมตร50ลูกค้าสั่งมาเลยนะครับเดี๋ยวส่วนที่เราเนี่ย ไปสั่งให้อีกทีหนึ่งลูกค้าไม่ต้องกังวลว่า จะต้องเพิ่มเงินเพิ่มอะไรเรา support ในส่วนตรงนี้ให้ลูกค้าจะเอาความสูงเท่าไหร่เลือกมาได้เลยครับผม และถัดมานะครับผมล้อบรรทุกด้านหลังนะครับปกติก็จะทั่วไปก็จะใส่เป็นล้อกระทะล้ออะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราให้เป็นแม็กนะครับเป็นแม็กเลนโซ่นะครับ แม็กเลนโซ่บรรทุกนะครับพร้อมกับยางมิชลิน XCD 2นะครับผม ขนาด 225/75 นะครับ R15 นะครับผม ในส่วนตรงนี้นะครับช่วงล่างของเราเนี่ยก็จะมาพร้อมกับตัวเพลานะครับมาพร้อมกับเพลาลอย TCPY นะครับผมพร้อมเบรกมือนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยระบบ ABS นะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับเราไม่ได้ใส่เซ็นเซอร์หลอกนะครับตัวนี้ ลูกค้าระบบ ABS มีระบบอยู่จริงๆนะครับไม่มีการตัดระบบอะไรทั้งสิ้น แล้วมาพร้อมกันแหนบนะครับด้านหลังของเราเนี่ยเราใส่เป็นแหนบนะครับแหนบฝั่งละ10เส้นนะครับรวมเป็นเสร็จละ20เส้น พร้อมกับโช้คนะครับโช้คหลังนะครับเราจัดให้2คู่นะครับเป็นโช้คเดี่ยวแล้วก็โช้คไขว้นะครับ อยู่ด้านหลังเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนะครับบรรทุก5ตันนะครับที่สำคัญขาดไม่ได้เลยดามกระบะต้องมีนะครับและเราทำการตั้งเสาบนล่างดามกระบะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับผมที่เราให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแท้นะครับ มีการดำกระบะให้นะครับความสูงคอกนะครับ วัสดุที่เราใช้นะครับเราใช้เป็นของแท้ทั้งหมดนะครับของวัสดุที่เราใส่เข้าไปเป็นเกรด A ทั้งหมดนะครับ ลูกค้าคงอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับ ราคานะครับตรงนี้นะครับ ออกรถวันนี้นะครับลูกค้าสามารถ ออกรถได้เพียง0 บาทนะครับและ ฟรีค่าใช้จ่ายวันรับรถนะครับผม ยังไม่พอครับ ยังไม่พอเรามีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ เชิงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วลูกค้าสามารถ คุ้มครองอุปกรณ์ในส่วนที่ต่อเติมเพิ่มเข้ามาเนี่ย ทุกส่วนเลยเราคุ้มครองให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และยังไม่พอนะครับผมลูกค้าใส่คอก เราจัดการ จดทะเบียนนะครับเป็นจดแบบมีหลังคาเสริมต่อ ไปอีกครับผมและยังไม่พอครับยังไม่พอ ในส่วนตรงนี้นะครับมีการเสริมแหนบถูกต้องไหมครับ พอมีการเสริมแหนบเราก็จะทำการจดทะเบียนลงเล่มเสริมแหนบให้อีกนะครับ ยังไม่พอนะครับ ลูกค้านะครับจะได้รับในส่วนของการจดทะเบียนเพลาไปให้อีกนะครับผมเพราะว่ารถนะครับทั้งหมดนี้นะครับที่ทำเรามีใบวิศวะให้มีวิศวกรเซ็นรับรองให้นะครับ เราจะดำเนินการจดทุกอย่างที่ติดตั้งให้ลูกค้าทั้งหมดโดยที่ลูกค้าไม่เสียตังค์สักบาทหนึ่งครับ โปรโมชั่นทั้งหมดวันนี้เหมือนเดิมครับออกรถเพียง0 บาทนะครับผมฟรีดาวน์ฟรีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับฟรีจดทะเบียนนะครับ แล้วก็คุ้มครองนะครับคุ้มครองในส่วนของอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งวิริยะนะครับผม เราแถมเป็นบริษัทวิริยะให้เลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผม โทรมาเบอร์ด้านนี้ได้เลยครับ และฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับช่อง Channel YouTube ของเราด้วยนะครับอยู่ที่ด้านนี้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผม เราพาดูรถแล้วนะครับเราบอกโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนายจริงใจนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ